สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ RSU Travelogue พบกับผมท็อปวีรวุฒินิ่มพรเจริญครับ
RSU Travelogue มุกนิสาชนฉายทองดีค่ะ
RSU Travelogue นะครับรายการที่เปรียบเสมือนเข็มทิศในการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ จะเจอกับเราทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงเต็มอิ่มตลอด1ชั่วโมงเต็มผ่านทาง RSU wisdom tv แห่งนี้ครับ
โอเคท็อปรู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ค่ะคือชั้นดาดฟ้าของตึก 11 ของเรานี้เองนะคะ
อืม
ชั้น RSU Sky Lounge ค่ะ
ว่าแล้วบรรยากาศดีมากอุ้ยมีกาแฟมาเสิร์ฟอยู่ที่ไหนเนี่ย
กาแฟมาแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเซซีบองค่ะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟของคณะเรานี่เอง
อืม อ๋อคุณเพราะว่าแอบไปส่องอินสตาแกรมของเซซิบองมาเหมือนกันเมื่อเช้า
ใช่ คณะ การท่องเที่ยว ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
จริงๆ แล้วเนี่ยก็พอรู้มาว่าวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยจะเปิดร้านเซซิบองเป็นร้านกาแฟอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มีเค้กมีอะไรอย่างนี้
อือฮึ
มุกรู้มาใช่เปล่าว่าใครเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องอาหารของที่นี่
ใช่ คนดูแลเรื่องอาหารของที่นี่นะคะก็คืออาจารย์ตรีธีระกัญญาตั้งสุวรรณรังสีค่ะ
อืม อื
ซึ่งคราวที่แล้วเราก็คุยกับอาจารย์ไปเนาะเรื่องอะไรนะปอเปี๊ยะ
ม ปอเปี๊ยะยวน
ปอเปี๊ยะเวียดนาม
อ่า
อืมใช่ เดี๋ยวเรามาชิม
ลองชิมดูว่าอันนี้คือลาเต้นะครับจริงๆลาเต้เนี่ยเขาบอกว่าโปรดิวแอบกระซิบมาว่าเวลาดื่มเนี่ยให้ชิมนมกับชั้นกาแฟก่อนถูกปะรอบนึงแล้วค่อยมาแบบมาเชงกันทีหลัง
ค่ะ อร่อย
อืมรอบแรกก็อร่อยนะ
กินแล้วฟินอ่ะ
จริงเหรอ
<laughs>
<laughs> แต่รายการของเราวันนี้นะครับจะอร่อยเหมือนกาแฟหรือเปล่าไปรับชมไฮไลท์กันก่อนเลยครับ
ค่ะแล้วสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะพาไปเที่ยวกันที่มิโมซาค่ะพัทยา The City of Love นะคะ เป็นไงบ้างท็อปได้ข่าวว่าไปทำอะไรวีรกรรมอะไรเอาไว้กับพี่ๆคาบาเล่
ไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวต้องดูกันเองนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างแต่วันนี้ของท็อปก็ไม่น้อยหน้านะครับเพราะข่าวของท็อปเนี่ยจะพาไปเยี่ยมชมสนามบินอีกแล้ว
ใช่
จริงๆรายการเราเนี่ยน่าจะเป็นรายการที่เป็นขวัญใจเด็กนักบินหรือเด็กธุรกิจการบินเนอะเพราะว่าไปเยี่ยมชมสนามบินกันบ่อยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะใช่
เพราะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ น่าจะเจาะกลุ่ม AEC เนี่ยมาได้ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของด้านการบินด้วย
ค่ะ
อืม
แต่จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาในช่วง Travel Update ค่ะ